แม่สาวน้อยแม่หนึ่ง
<laughs> พ่อเส็งสวัสดีครับ
เออเอากล้วยตู้มาเป็นหมู
เพิ่นเอิ้นตู้บ่เพิ่นบ่เอิ้นเขาอัน
ครับอันนี้มันตู้พาหลานมาขายดอก
อืม
นั่น
แม่สาวบ่พ่อ
เอออันอันนี้ตู้อันเราได้ลูกแล้วสิบสองตัวแล้วที่เราเบิ่ง
<laughs> ราคาห้องจักบาทพ่อเส็ง
ราคาห้องนี่แม่นี่ห้องสิบห้า
สิบห้าหมื่นห้า
เออหมื่น้ห้า
โอ
แม่นี่ห้องหมื่นหมื่นสี่
โอ้แม่สาวน้อย
นั่น แม่สาวน้อยอ่ะนะ
สองหมื่นเก้า
แม่น
อีพ่อเส็งก็เข้ามาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง สองโตเขาตู่ตัวนี้บ่บ่ทันทองมันว่าป่ะ
เออ บ่บ่บ่ท่านในท้อืงดอกกันเอาไปทับตัวไหนที่เขาก็บ่ให้ทับ
อ ม เป็นหยัง
เขาว่ามันขี้ไล่พะนะ
<laughs> โอ้ยพ่อนะ
มันหาตัวทับยากมันจะได้ทับหลอดเอาละ
เออ
ตำรวจตัวแหงสิแพง
จูง จูงไปหาผู้กองเป็กใส่สั่งอุดรหลอดดีป่ะ
ยังว่าว่าพอว่าสิไปฝากผู้กองเป็กเชิง <laughs> เอาสร้างอุดรซะสนอก
เรื่องติดไปครับ
นั่น
เรื่องติดไป
บ่ว่าซั่น
เออบ่มีโตทำให้เล่าว่าเล่าว่าควายเล่าขี่ลายว่าซั่นเออ
ว่ากี่ไล่ไปทับตัวเขาก็ว่าทับให้
เริ่มจะเขาบ่ทับให้
ทับเอง
ครับ
โอ้
นั่น
คือบ่ทับเองครับ
ทับเองมันก็บ่ถึงมัน
<laughs>
ใส่ซองเอาตัวเนาะ
เออ ครับผม
เขาขึ้นกองหินจังซี่แล้วซ้ำคนหลายๆทับมัน
เออ
ครับฝากให้พี่น้อง
เป็นหยัง
มือหนึงนิ่งไว้ไว้ติ
เอฟซีนะครับพวกมาสนามนี่บ่มีผู้ซื้อกล้าซื้อพอเสียงพี่น้องอยู่ตั้งบ้านก็ซื้อซอยแหน่
<laughs> ครับผมเอา
ครับ
เอาเบอร์โทรอีป่ะ
ครับศูนย์แปดหก
ครับผม
ศูนย์ห้าสามเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดครับ
ครับผม
กันโทรไปเพื่อให้รับมันนี่
ครับ
<laughs>
โทรไปเมียรับ
เมียรับ